สเก็ตดาววันนี้มาจากครั้งที่หนุ่มตีคิเรเนะฟิล์มรัฐภูมิบุกมาเยือนรายการดาวกระจายและนิตยสารอุ๊ฟถึงบ้านพริพัฒน์หลังจากที่กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอ้โห งานนี้เหยียบของเราก็เลยอดกระแสถามหนุ่มฟิล์มไม่ได้ค่ะ ว่าไปท่องแดนประดิบมาทั้งทีได้ภาษาของที่โน่นกลับมาบ้างอะเปล่า
ขอน้ำนี่เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอน้ำขอน้ำพี่หนึ่งขอน้ำเลยนะ ขอน้ำน้ำเย็น ขอน้ำเย็นนี่เลยนะจำได้ปะ อ๋อโอเฮียครับ อีกคำหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณนั้น แต่ว่าต้องเติม accent เข้าไปหน่อยครับ โอ้ มีอีกครับ มี เหมือน excuse me ฮะ ก็ที่นั่นก็จะพูดว่า ลืม <laughs> พี่หนึ่งอะไรพี่หนึ่ง <laughs> อ๋อ ซื้อหมี่มาเส้นครับ เออ ใช่ใช่ใช่แปลว่า ขอโทษนะครับอะไรอย่างเงี้ย มีใครอยู่ไหมครับ แต่ว่าเขาให้จำง่ายๆ คือให้ท่องว่าซื้อหมี่มาเส้น ซื้อหมี่มาเส้น ซื้อหมี่มาเส้น แต่พูดเร็วๆไปเติมไอ้เส้นซื้อมาเส้นซื้อมาเส้นนี่ แล้วก็ได้เป็นภาษาญี่ปุ่นมาแล้วหนึ่งคำครับผม